สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Most ayutthaya ครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีครับ นั่นก็คือพระกลีบบัวใหญ่ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาพูดถึงรายละเอียดของพระกลีบบัวใหญ่องค์นี้กันก่อนนะครับ พระกลีบบัวใหญ่นะครับ ถูกจัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง พิมพ์นะครับ นั่นก็คือพิมพ์พระกลีบบัวใหญ่และพิมพ์พระกลีบบัวเล็กนะครับ โดยมีการจัดสร้างขึ้นจำนวน สองหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า องค์สำหรับพิมพ์ใหญ่ และ สองหมื่นแปดร้อยสี่ องค์สำหรับพิมพ์เล็กครับ โดยทั้งสองพิมพ์นี้นะครับ จะมีทั้งแช่น้ำมนต์และไม่แช่น้ำมนต์นะครับผม โดยท่านพระครูวิโรจน์ได้นำพระหลายพิมพ์นะครับจำนวน หนึ่งหมื่น องค์นำทูลเกล้าถวายแด่สมเด็จพระลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ เพื่อประทานแก่ผู้ที่ทำบุญสร้างตึกสยามมิน ณ โรงพยาบาลศิริราชนะครับ โดยผู้ที่ได้ทำบุญ หนึ่งพัน บาทจะได้รับพระกลีบบัวไปหนึ่งองค์นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นพระกลีบบัวใหญ่นะครับ เนื้อเกสรเข้มนะครับ ขนาดความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่เซนติเมตรนะครับ มีความกว้างประมาณ สามจุดสอง เซนติเมตรนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีการบรรจุตะกรุดหนึ่งดอกนะครับผม ลักษณะจะเป็นพระประธานนะครับ นั่งขัดสมาธิ รายละเอียดขององค์พระนะครับ มีความคมชัดนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นยันตรี ด้านหลังจะเป็นยันตรีนิสิงเหนะครับผม ส่วนด้านบนของยันจะมีคำว่าหลวงปู่โต๊ะ ส่วนด้านล่างของยันนะครับ จะเป็นชื่อของวัดประดู่ฉิมพลีครับ พระกลีบบัวใหญ่เนื้อเกสรองค์นี้นะครับ จะสังเกตได้ว่า ด้านข้างของตัวองค์พระนะครับ จะมีครีบ เขาเรียกว่าครีบเนื้อปิ้นนะครับ เนื้อนี้จะเป็นเนื้อเกสรนะครับ จะมีความเข้มของเนื้อนะครับ จะสังเกตอยากให้สังเกต รอยปั๊มนะครับ รอยปั๊มเนี่ย จะเป็นแผ่นปื้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู จะเป็นคลื่นๆปื้นๆแบบนี้นะครับ ต้องมีครีบปิ้นนะครับ ถ้าเกิดเรามาเทียบดู ในส่วนด้านหน้านะครับ ส่วนบริเวณตรงเนี้ย จะเหมือนเป็นเว้าหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความคมชัดของ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ อันนี้คือความคมชัดของการกดพิมพ์นะครับ อันนี้จะเป็นฐานบัว ตะกรุดหนึ่งดอก จุดสังเกตอีก จุดหนึ่งนะครับ พระกลีบบัวใหญ่เนี่ย บริเวณส่วนตรงเนี้ย จะโค้งมนนะครับ ไม่เรียบ ตรงนี้จะนูนๆขึ้นมานะครับ ยันตรี อันนี้เป็นยันตรีสิงเห หลวงปู่โต๊ะ พระกลีบบัวใหญ่นะครับ นับเป็น วัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่โต๊ะที่มีความสวยงาม น่าใช้นะครับ มีพุทธคุณเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าเรื่องพุทธคุณไม่แพ้พระปิดตาที่โด่งดังของหลวงปู่แน่นอนนะครับผม กระทั่งราคาในปัจจุบันนะครับ ยังเป็นราคาที่เราพอจับต้องได้นะครับ ยังเป็นราคาที่พอจับต้องได้โดยราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่หลักพันปลายๆนะครับ ถึงหลักหมื่น ต้นๆด้วยซ้ำไปนะครับ ขึ้นอยู่กับความสวยงามความสมบูรณ์ของตัวองค์พระนะครับผม นับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะครับ เป็น อ่าสำหรับผมเนี่ยผมเช่ามา เนื่องจาก ชอบ นะครับ อันนี้ผมได้มาเนี่ยที่ผมเช่ามาเพราะเนื่องจาก ชอบพิมพ์ของ รุ่นนี้เป็นการส่วนตัวเลยนะครับ ดูใหญ่เป็นกลีบบัวที่ ดูใหญ่อะผมชอบพระที่องค์ใหญ่ๆหน่อย และเนื้อค่อนข้างเข้มนะครับ ปัจจุบันนะราคาก็มีการขยับขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ก่อนเนี่ยตอน ตอนที่ผมดู เข้ามาศึกษาของหลวงปู่โต๊ะใหม่ๆเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หลักพันกลางๆ หลักพันต้นๆเองสำหรับพระกลีบบัวใหญ่นะฮะ ปัจจุบันนี้คือหลักพัน ปลายๆแล้วนะครับ ถึงหลักหมื่นต้นๆแล้วนะครับ สำหรับ ท่านใดที่ชอบใน วัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมองว่าพระปิดตาเนี่ยอาจจะราคาเนี่ยไปไกลแล้วจับต้องไม่ได้ ผมก็แนะนำพระรุ่นย่อยๆที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะครับ มวลสารชัดเจน แล้วก็พุทธคุณเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเทียบเท่ากับพระปิดตาแน่นอนนะครับ ผมก็จะแนะนำพระกลีบบัวใหญ่นะครับ รุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ที่น่าสนใจนะครับ เอาไปห้อยบูชาอาราธนาขึ้นคอได้อย่างสบายใจนะครับ ในเรื่องของพุทธคุณเนี่ยสายหลวงปู่โต๊ะจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เรื่องเมตตาค้าขายโชคลาภเจริญหน้าที่ในการงานนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมเป็นอย่างมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปแรกที่ผมเนี่ยได้มานำเสนอวัตถุมงคลที่นอกเหนือจากวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ ผมเนี่ยยังมีอีกหลายๆหลวงพ่อหลายๆเกจินะครับ ที่ผมเนี่ยเก็บสะสมเอาไว้ แล้วเดี๋ยวว่างๆเนี่ยคลิปถัดๆไปเนี่ยผมก็จะทยอยนำเอามาให้ทุกๆท่านนะครับ ได้รับชมกันว่าผมเนี่ยมีวัตถุมงคลของหลวงพ่ออะไรบ้าง เกจิอะไรบ้างที่นอกเหนือจากหลวงพ่อรวยนะครับ แต่หลวงพ่อรวยผมเองก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวล่าสุดเนี่ยผมก็ได้กำลังจะไปบุกนะคะกำลังจะไปบุกบ้านหลังใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมา อันนี้น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับหลวงพ่อรวย เดี๋ยวจะให้ดูว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยจะมีรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองคำด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พระกลีบบัวใหญ่ของหลวงปู่โต๊ะก็ประมาณนี้นะครับ เอาไว้ให้พี่ๆได้ได้ศึกษากันนะครับผม ขอบคุณมากครับ